อาบเองเลยเมย์อาบเองเลย อาบน้ำเองลูกร้อนอากาศร้อน อาบเองนะครับ เออ ดูท่าอาบน้ำ อืม อาบแล้ว จะได้เอาหญ้านะครับ อืม จะได้เอาหญ้าไปให้ หลานนะครับ เอาไปให้พี่ซากุระ หลาน น้องทุนหัว จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ชิมดูก่อนไหมมัดหนึ่ง อ๋อพอเอามัดเดียวพอ เก็บส่งมาเนี่ยนี่ เก็บส่งมาเก็บส่งมา เอามัดเดียวพอ ฮะเอาไปให้หลาน เก็บชุดมา ส่งมานี่เก็บไว้เห็นไหม เออ เดี๋ยวหมดแล้วค่อยเอา อืม จะเอาหญ้าไปให้หลาน นะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ของหนูพ่อเก็บไว้ให้หนูแล้วเม โมเมก็ได้ด้วยนะครับ ไป เม โมแล้วก็ไป ถอยลูก รอก่อนเม สตาร์ทรถก่อนนี่ สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ เมย์อยากไป นะครับเมย์จะรอไม่ไหวแล้ว เมย์คิดถึงหลาน เมย์ ใจเย็นลูกใจเย็น ไป รอก่อนเมย์รอก่อน เบาเบาโอ้ใครกำลังลง จากรถเมย์ใครมาจากไหนนะกำลังลงจากรถ เมเมเดี๋ยวเมเดี๋ยวก่อนรอก่อนเม เม เป๊ปซี่กำลังลงจากรถครับ อืม ทักเพื่อนอีก <laughs> เออเป๊ปซี่ กำลังลงจากรถกับใครเนี่ยพายงาม โอ้ โอ้ไม่ไปแล้ว ต้องรีบเม คิดถึงร้านอย่างแรงเลย น้องเม คิดถึงน้องทุนหัวอย่างแรงเลย อ่ะชิมก่อนอ่ะ ไปหนึ่งมัดอีก ไป <laughs> กินไป เดินไปด้วย อ่า ก็จำเส้นทางได้ด้วยนะครับ จำเส้นทางได้ด้วยนะเมย์ แหมเธอแน่มาก นะ <laughs> แหมจำเส้นทางจะไปหาหลานนะครับหาทุนหัว เอาหญ้านะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณแม่ยายใหม่มากๆนะครับ เจอหมาไล่แม่ แม่เจอหมาไล่ทำไงแม่ เด้อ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  เฮ้โมเมสู้นะจะบอกให้โมเมสู้นะ อันนี้เด้เด้เด้โมเมสู้นะโมเมโตเป็นสาวแล้วนะจะบอกให้ <laughs> โอ้โห โอ้เบาๆเมเอ้ยเร็วมากลูก คิดถึงอะไรคิดถึงแรงแท้ จำแม่นมาก ไปแบบเร็วมาก ไปแบบไม่รอเลย นี่ แม่ เดี๋ยวก่อนเปิดประตูให้ก่อน อืม ดับรถก่อนเม เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูให้ก่อน ถอยไม่ถอยถอยเดี๋ยวก่อน ไปเอาหญ้าไปให้ด้วยประตูเปิดแล้วถอยถอยถอยไปไปไปเก็บเอาหญ้าไปให้ด้วยนี่ นู่นนู่นมานี่มา มาเอาหญ้าเอาเก็บหญ้านี่ ไปเอาหญ้ามาให้น้อง เอาหญ้ามาให้หลานเก็บเออ เอามา เอาอีกอีกเมย์มาเอาอีกเมย์มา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 เดี๋ยวเอาอีกเมย์มา เมย์เอาอีกเมย์มามาถอยถอยถอยเอาอีก ไปโอ้ไม่ไหวแล้วคิดถึงอย่างแรงไปไป เอาไปให้ใครล่ะ ฮะ เออเอาไปให้หลาน เออ เอา เอาทุนหัว เอา ไหนเอ่ย ทุนหัว นี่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 ย่า ทุนหัว โอ้ได้พี่ ยังมองไม่เห็นหรอทุนหัว นี่ ไป เอาไปให้มาพอนะ นี่ มา ไป เอาอีกมาเอาอีกเอาให้หลานเมื่อกี้ให้พี่มา ฮะ อืม เดี๋ยว อืมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะครับขอบคุณ คุณแม่ยายใหม่นะครับจากฮ่องกงมากๆเลยนะครับ ทุนหัวทุนหัว เอาละ อ่า นะ ไม่ คิดถึงหลานเนาะ อืม เดี๋ยวเอาไปให้อันนี้ด้วย พังอะไรอะ วงศา เอา อืม อืม
ประกอบสมเนาะมันมัน
อืม
ติดลา
อืม เอาเลยทุนหัวอร่อยไหม อืม เอาลงไว้ไหนไม่ควัน เอาหญ้าลงเลยครับลงหมดเลย หญ้าครับหญ้านั่นแหละ
ลงนะ
หญ้าจากผู้ใหญ่ใจดีครับ มอบให้ทุนหัวกับ สังกระ จากคุณแม่ยายใหม่นะครับนี่ นี่นี่ ในร้านนี่ หมดนี้เลยครับ อะไรเมย์คิดถึงร้านเหรอ นี่ <laughs> นี่คิดถึงร้านอย่างไรหน่อย อ่ะ ไอ้เอาเลยครับลงเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณแม่ยายไหม มากๆนะครับ อืม ทางน้องก็ได้กินด้วยนะครับ วงศา โอ้วงศา ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่ท่าน นะครับมอบให้นะครับ ช้าง สัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แม่ยายไหมนะครับจากฮ่องกงนะครับ สวัสดีครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ